มีใคร <laughs>
เหมือนเด็ก <laughs>
ก็พี่ยังเด็กอยู
น้องเกด น้
่
องเกดคิดยังไงพอเห็นพี่เก่งถือตุ๊กตากอดมาอย่างนี้เลย เรารู้สึกยังไงมั่ง
ว่ามาเก็ต
เอาตรงๆเลยน้อง
แกรู้สึกว่าพี่เก่งเป็นคนน่ารักค่ะ
อ๋อ
เกสอย่ามาเกสอย่ามา
น้องเกด เอาความรู้สึกที่คิดอยู่ข้างใน
คุณแม่เกสนี่เลี้ยงดูมาอย่างดีพี่เข้าใจ
ถูกค่ะ
ตรงนี้
<laughs> อ่ะ
น้องเลยไม่กล้าตอบเลยเห็นไหม
สรุปว่าน้องๆทุกคนก็ไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นผิดปกติอะไรกับการที่ผู้ชายคนหนึ่ง
จะมีตุ๊กตาหมี
เดินกอดตุ๊กตาหมีเข้ามาในห้องด้วยชุดนอนสีชมพู
ถูกต้อง
ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรทุกคนรับได้
ทำไมอ่ะ มันก็เบาๆนะอ่ะ
ไม่รู้สึกเลยค่ะ
ไม่รู้สึกเลยนะคะ
ไม่รู้สึกเลย
โอเคหน้าน้องคงมีในๆอยู่แต่ยังรักษาหน้าพี่อยู่ไงเรื่องของเรื่อง
จบประเด็นนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไว้คุยกันนะมาต่อที่สาวเกดกันบ้าง
โอเคได้ อ่ะ
พี่มีภาพตอนสาวเกดรูปผมยาว
ตลก
ตาพี่ละคราวนี้แหละ
อ๋อตอนน้องเกดผมยาวเหรอ
ขอดูรูปหน่อย
อ้ามา
อาย
เฮ้ยหน้าเหมือนพี่โบเหมือนกันนะ
อันนั้นไม่ใช่ผมจริงอันนั้นเป็นวิกค่ะ
อ๋อหนูใส่วิกเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้นานยังอ่ะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่ม 3ม4อะค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเป็น รอกี่ปีมาแล้วเนี่ย
2 ปีค่ะ
ประมาณสัก หน้าไม่เปลี่ยนเนอะจริงด้วย
เปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะ
น้องว่าน้องผอมลง
น้องหน้าว่าหน้าเราเปลี่ยน
ค่ะ
น้องผอมลงใช่ไหม
ลงปะ
ค่ะนิดนึงค่ะเดี๋ยวพร้อมอีกค่ะ
น้องผอมลง อ๋อ
ดีใจเนี่ยดีใจเนี่ย
ไม่แต่มันมีที่แบบว่าพิเศษกว่านั้นแฟนคลับน้องเกดเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
เขาเกิดจินตนาการ
ทำไม
เขาเกิดอยากจะเห็นน้องเกดเนี่ยนะคะ ผมยาวแล้วก็ผอมเพรียวเขาก็เลยไปบีบ
อ๋อ
ขาวด้วยค่ะขาวด้วยขาว
รูปมาให้ดูขาวด้วย
ขาวด้วย
ขาวด้วย
อ่ะแล้วไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่ะไหน
อันนี้
อ๋อ
สวยเลยทีเดียว
ฝั่ง
before
before คนนู้นแล้วมาแบบฝั่งนี้เป็นขาวๆ
ทำไมต้อง
ที่ขาวขึ้นที่เพิ่มแสงไปแล้วบีบหน้าลง
เฮ้ย การนายขาวขึ้นด้วยกัน
พี่การขาวขึ้นด้วย
กันได้อานิสงส์ไปด้วย
อุ้ยตายเจ๊ชอบภาพนี้มาก
พี่การเลยมีผลพลอยได้
นะคะหน้าก็ผอมลงเกดโอเคไหมเกดชอบไหม
โอเคเดี๋ยวเกดจะลดจริงๆแล้วค่ะคราวนี้
นะคะแฟนคลับนี่เขาก็ช่างจินตนาการเนอะไม่รู้ว่ารักกันจริงหรือเปล่า
เริ่มมีกำลังใจ
อ่ะมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องบอกว่าดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวมันก็เหมือนในรูปเองนะจ๊ะอ่ะมาต่อได้สาวเกรซ
<laughs> นะ ทำไมคะน้องสาวเกรซ
สาวเกรซวัยเด็กๆไม่รู้มีรูปให้ดูตอนเด็กๆเลยแต่ต้องมาถามเจ้าตัวว่ากี่ขวบไม่รู้อ่ะป่าไปดูภาพ
เหรอ อ่ะไปดู โอ้ตายอันนี้กี่ขวบ
ตาเหลือกกันเลยทีเดียว
คุณน้องกี่ขวบคะ
เท่าไหร่คะกี่ขวบอะคะ
ประมาณ5 ขวบค่ะ
5 ขวบเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
น่ารักเนาะ
อุ๊ยตายน้องหน้าตาดีตั้งแต่5 ขวบเลยเนาะ
ตาเหลือกกันเลยทีเดียว
แล้วมีภาพแบบว่าโตขึ้นมากว่านั้นหน่อยไหมคะอันนี้ตอนเด็กๆอ๋อเหรอจ้าเป็นตอนนั้นแต่เราดูภาพก่อนดูภาพก่อน
มี ภาพนักศึกษาผมยาวด้วยนะจ๊ะ อ่ะไปดูไปดู
อันนี้เมื่อไหร่อันนี้นานยังอ่ะน้องเกส
ก็ตอนอยู่ปวชปีหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
จากตอนนี้ไปกี่
ปวช กี่ปีมาแล้วภาพนี้
ปีมาแล้ว
2 ปีค่ะเพราะว่า
2 ปีมาแล้ว
ค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนนี่คือจะใส่เป็นชุดนักศึกษาค่ะ
อ๋
อืม เอ้ยหน้าเขาน่ารักเนอะ
ใช่พื้นฐานหน้าเขาดีไง
เขาไว้ผมมาดูน่ารักดีอะ
อู้ถ้าเป็นเราตอนสมัยอยู่มหาลัยเจ๊ลองนึกสภาพสิเห็นไหม
โอ้โห
อย่าเชื่ออย่าไปพูดถึงมัน
อย่าไปนึกน่ารักน่ารักอยู่น่ารักอยู่
สวยสวย นี่ปัจจุบันนะจ๊ะอ่ะมาต่อด้วย
นะคะ ต่อด้วยใครล่ะ
หนุ่มไอซ์กันดีกว่านะจ๊ะไปดูการรู้สึกว่าโอ้นี่ระบุอายุมาให้ด้วย
เออนะฮะ อ่ะดูไปดูเขาบอกว่าแต่เด็กเลย
3 รูปด้วยกันปะไปดูภาพกันนี่ไอซ์เหรอ
ตอนเด็กตอนเด็ก <laughs> เออ
ตายแล้ว
หน้ามีแววอยู่นะหน้าแบบคล้ายๆตอนนี้อ่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมขอดูอีกไหนไหนคนไหนคนไหนไอซ์คนไหน
ไหนอ่ะไหนไอซ์อ่ะ
มีลูกศรด้วยมีลูกศรด้วยครับ
คนไหน
อ้าวทำไมไอ้
ไหนลูกศร
ลูกศร
หัวล้านล่ะไอ้
อ๋อ ริมนู้นริมนู้นไงน้องดอยที่ทำส่งผงปัดเป๋อยู่นั่นน่ะ
อ๋อเอ้ย
เห็นปะ ผมแก่มากเป็นเด็กที่ทำผมแก่มาก
นี่ไงนี่ไงมีรูปโพสต์มาให้ดูละ
แหมทาแก้มแต่เด็กเลยนะไอ้
นี่
เว้ย
แก้มแดง
ทำไมนี่
โดนแดดเผา
ปลัดบัชออนแต่เด็กเลยนะจ๊ะ
เวลาเล่นฟุตบอลคงไม่ให้ปัดบัตรออนนะน้อง โอ้ยมันจะไม่ดีนะ
<laughs> อันนี้เล่นฟุตบอลเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผม
เล่นตั้งแต่กี่ขวบอะจ๊ะที่เห็นในภาพนั่นคือกี่ขวบ
ก็ประมาณ ก็ตอนอยู่ประถมได้ครับผม
เก่งไหมเก่งไหม
ประถม
ก็ถือว่า
ถือว่า
เบสิกครับ
เนาะ
basic
เบสิก
basic เหรอก็คือทั่วๆไปไม่ได้เก่งมาก
ใช่ครับผม
ไม่
ถึงแย่
เล่นได้
เกดกระซิบเบาๆเกดกระซิบเบาๆว่าพื้นๆอ่ะเบสิก
พื้นพื้น basic ก็เรียกว่าพื้นพื้น
เกดบอกพื้นๆ
เอ้ยแต่อันนั้นคือเป็นแบบว่าเป็นทีมฟุตบอลของโรงเรียนหรือว่าอะไรยังไงคะ
เป็นสโมสรของ สนามฟุตบอล700ปีครับผม
โอ้โหเล่นตำแหน่งอะไร
อืม
มีคนถามมาว่าอยู่ประตูหน้าหรือประตูหลัง
ผมถนัดยิงข้างหน้าฮะ
เออ นะคะ
<laughs> โอเคไหม
หวัง ว่าคนที่อยากรู้คงจะหายสงสัยไปแล้ว
โอเคนะประตูอะไรนะยิงไปข้างหน้านะ
ชอบ
ใช่ครับผม
ยิงข้างหน้ามากกว่า
แล้วตอนนี้ยังมีโอกาสได้กลับไปเล่นบ้างไหมออกกำลังกายเล่นฟุตบอล
นะคะ
ก็ตอนนี้ ก็มีโอกาสไหมถ้าอยากทำจริงๆก็มีครับผมแต่เริ่ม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 ขี้เกียจ
อืม อ๋อเริ่มขี้เกียจแล้วเอางานตรงนี้ก่อน
ใช่ครับผม
นะคะอ่ะมาต่อด้วยอะไรดีพี่แมม
มาถึงคนสุดท้ายน้องเซน
จ้า
น้องเซนเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยหน้าตาดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
หรอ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 
สาวๆมากรี๊ดมาขอถ่ายรูปแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นั่นน่ะสิมีรูปไหม
นะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขากันนะคะว่าเป็นยังไง
อ้า
อ้าย
ยตายแล้ว
น้องเซนปฏิภาณหล่อเสถียร
น้องเขาหล่อ
ละอ่อนมา
น้องเขาหล่อเสถียรจริงๆนะ
ก เอ
โอ
อตายตายตายแล้ว
้
เออหน้าตาก็แบบว่าเด็กแปะเนาะเด็กแปะ
ใครว่าเจ๊แบบ
เด็ก
เกรียนมากเลยครับตอนนั้น
ไว้ผม
ทำไมนะหัวเกรียนตอนนั้นอยู่มัธยมใช่ไหม
ครับมัธยม
กี่ปีมาแล้วรูปนี้
เออ
ประมาณม.5 ครับ
ม.5 โอ
ประมาณ 2
อ๋อ
้
ปี
อื
อืมโตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะ
มเป็นเด็กที่ถือว่าเป็นเด็กที่หน้าตาดีป่ะในโรงเรียนเขาแบบว่า
สาวจีบกันที่สุดเลยไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นดาวโรงเรียนเป็นผู้ชายก็แบบต้องเราเลยอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ส่วนมากเป็นผู้ชายจีบครับเฮ้ยเราเล่นก็มีสาวๆมาจีบนั่นแหละครับ
รุ่นนี้เกย์นิยม
เซนอย่าเล่นแบบนี้
รุ่นนี้ เออรุ่นนี้
ได้ยินไหมข้างนอกเขากรีดได้ยินไหมเนี่ย
พี่เก่งเขาลุ้นพี่เก่งเขาลุ้น
เออ
ไออื้อหือ
อะยังไงนะอะไรนะอะไรนะ
ก็มีคนมาจีบอยู่ครับ
อ
อื
ก็ถือื
ม
ม
ว่ารู้จักในโรงเรียนนะครับก็ไม่ได้แบบเด่นอะไรมาก
เอออ่ะมาแต่รูปนี้ไม่เท่าไหร่หรอกประเด็นไม่ใช่รูปนี้
พี่มีรูปที่ทำให้แบบว่าพี่สะเทือนใจมาก
อะไรรูปอะไร
พี่ไม่คิดว่าจะเจอเซนแล้วก็แบบ
ไม่เซนทำอย่างนี้ใช่ไหม
กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งถ่ายรูปคู่กัน
เออ เออ
พี่ไ
ไป
เสร็จแน่เซน
ม่อยากจะพูดไปดูไปดู
ไปขอดูรูปนิดนึงค่ะ
ภาพ เนี่ย อิงแอบแนบชิดกันขนาดนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เซน
ต้องดูที่หน้าคล้ายๆกันหรือเปล่า
ก็เป็นเนื้อคู่กันเหรอเขา
ไม่ขายเลย
<laughs> ไม่ครับคือ
บอกว่าคนหน้าคล้ายกันจะเป็นเนื้อ
ทำไม
เขาเป็นพี่สาวของน้องที่มาประกวดตอนนั้นเซ็นไปประกวด
คู่กัน
นายแบบอะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่ลำดับ
เดี๋ยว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 
เขาเป็นพี่สาวของญาติฝั่งน้องที่มาประกวดตอนเป็นนายแบบ
ไม่ ได้
เออ
ไม่ใช่
ที่
ทำไมลำดับ
อะไร
ไม่
มันยาก
นะเซน
ได้เป็นญาติกันครับคือเซนไปประกวดนายแบบแล้วก็มีน้องคนนึงก็เป็นน้องประกวดด้วยกันแล้วก็พี่เขามาส่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้จักกันเฉยๆครับ
อย่างนี้ อ่า อ่า เพิ่งรู้จักกันในงานนั้น
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไม
แล้วถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันสนิทสนมอะไรขนาดนั้น
คือเหมือนแบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างงี้
เขามีคนทักเลยครับว่าหน้าเหมือนกันพี่น้องกัน
เหรอฮะสรุปว่าไม่ใช่พี่น้อง
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ใช่พี่น้องอะไรกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ จีบกันไหมจีบกันไหม
ไม่ได้จีบพี่เขามี แฟนแล้วครับ
อ่าโอ้แหมขอโทษได้นะ
อ้าวเฮ้ยเขาเสียหายเลยนะ
เออ
<laughs>
อะไรนะฮะ
มาเดี๋ยวเราจะไปพักโฆษณาก่อนดีกว่าพี่แหม่ม
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะมีรับโทรศัพท์คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะจะให้มาถามกันสดๆเลย
อืม เจอคำถามพี่อาจจะเบาๆเดี๋ยวต้องเจอ่คำถามจากท่านผู้ชมนะคะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
ใช นะจ๊ะ อ่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้น